เอามาติดตามอีกหนึ่งเรื่องที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะตอนนี้ทางภาครัฐแล้วก็เอกชนของจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ได้รวมกันเสนอแนวคิดเพื่อที่จะขับเคลื่อนการพัฒนาและก็แก้ไขปัญหาด้านเศรษฐกิจของจังหวัดอย่างยั่งยืนค่ะ นายธีรุสุภาวิบูลย์พ้นผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะท่านเป็นประธานประชุมคณะกรรมการรวมภาครัฐและเอกชนเพื่อแก้ ปัญหาทางเศรษฐกิจของจังหวัดสุราษฎร์ธานีครั้งที่ 6/2568 ค่ะที่ห้องตาปีชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานีและก็มีการประชุมผ่านทางระบบวิดีทัศน์ทางไกลกันด้วยนะคะรวมกับภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะติดตามสถานการณ์ภาวะทางด้านเศรษฐกิจการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวทางภาคการเกษตรอุตสาหกรรมรวมไปถึงการพัฒนาพื้นที่ด้านต่างๆในจังหวัดสุราษฎร์ธานีตามบทบาทและก็อำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการรวมภาครัฐและเอกชนหรือว่ากรอ.ซึ่งก็ถือเป็นกลไกสำคัญในการประสานความร่วมมือค่ะในการพัฒนาและการแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจระดับจังหวัดให้มีความเข้มแข็งนั่นเองค่ะ
ครับที่ประชุมนะครับมีการรายงานการติดตามภาวะเศรษฐกิจนะครับหน้าภาพรวมของจังหวัดสุราษฎร์ธานีโดยสัญญาณขยายตัวนะครับเมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อนสะท้อนเศรษฐกิจนะครับด้านอุปทานที่ขยายตัวจากภาคบริการภาคอุตสาหกรรมและก็ภาคเกษตรกรรม ส่วนเศรษฐกิจอุปสงค์นะครับขยายตัวจากการใช้จ่ายนะครับหน้าภาครัฐนะครับเอกชนการลงทุนนะครับนะสำหรับเสถียรภาพด้านเศรษฐกิจนะครับอัตราเงินเฟ้อทั่วไปก็ลดลงจากราคาสินค้าที่สูงขึ้นขณะที่การจ้างงานเพิ่มขึ้นนะครับโดยเฉพาะภาคบริการที่เกี่ยวเนื่องการท่องเที่ยวและบริการนะครับพร้อมกันนี้ได้พิจารณาโครงการนะครับอบรมเพื่อพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการรวมกับภาครัฐนะครับผู้นำคลื่นลูกไม้ YPC ครับเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการยกระดับการพัฒนาศักยภาพการขับเคลื่อนแผนของจังหวัดนะครับให้ตอบรับสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลในการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนรวมทั้งรับทราบปัญหาอุปสรรคนะครับและก็ข้อเสนอแนะต่างๆในการส่งเสริมกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดสุราษฎร์ธานีอีกด้วยนะครับนะก็เป็นเรื่องดีๆนะครับน้องยอมนะเรื่องของ
ฟังดูแล้วก็เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะ
เศรษฐกิจของจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็บอกรายได้ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยก็มาจากทุเรียนนะครับยางพาราและกระปั๊มน้ำมันนะครับรวมถึงด้านการท่องเที่ยวด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ
ของจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ค่ะ